BMW E สามสิบแปด คันนี้นะครับ เป็นตัว เจ็ดร้อยสามสิบ ไอ แอล ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ตอนที่ผมถ่ายเนี่ย ผมถ่ายให้ดูก่อนที่ผมจะเอาไปเก็บงานนะครับ ก็อันนี้จะให้ดูภายนอกนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่พูดไปนะครับ คันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับ ต้องบอกว่า body กับภายในคันนี้ดีมากๆนะครับ body เนี่ยบางเดิมทั้งคันเลยนะครับ ทะเบียนนะครับ ถ้าราคาที่ผมตั้งไว้ลูกค้าไม่ต่อนะครับ ทะเบียนผมให้ไปด้วยนะครับ เลขสวย เดี๋ยวเราจะมาดูตำหนินะครับว่ามีตำหนิตรงไหนที่ผมจะทำสีนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตรงด้านหน้านะครับ ตรงฝากระโปรงก่อนละกัน ฝากระโปรงจะมีรอยตรงนี้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้นะครับ แล้วก็ตรงแก้ม แก้มด้านหน้านะครับ แค่ตรงนี้นะ